สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับความรู้ที่ห้องเรียนไม่มีสอนกับผมอาร์มกอตัสสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะนำความรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้กับทุกคน ที่ผมได้มีโอกาสไปวิ่งนะครับ และผมได้ตกผนึกบางสิ่งบางอย่าง เคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อเราทำอะไรไปสักระยะหนึ่ง หรือเมื่อเราได้ทำอะไรหนักๆ เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว และเราจะยอมแพ้ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาให้กำลังใจนะครับ คนที่หมดหวัง คนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน ทำไม่สำเร็จสักที ท้อไม่อยากไปต่อ ซึ่งการวิ่งของผมนะครับ ก็เปรียบเสมือนการทำงานของพวกเราเลยครับ เปรียบเสมือนการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ผมนะครับ ไปวิ่งมาประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ วิ่งไป สองถึงสาม รอบ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คือหายใจไม่ออกและคือเหนื่อยมากๆแล้วครับ คือผมปกติเนี่ยผมจะวิ่งแค่สองรอบ แล้วก็หยุดพัก หยุดเดิน ดื่มน้ำเพื่อที่จะให้หายเหนื่อย ซึ่งคิดนะครับ ผมคิดตอนนั้นว่าตัวเองไม่สามารถวิ่งไปต่อได้แล้ว คือไม่ไหวอย่างแน่นอน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมในวันนี้นะครับ ผมวิ่งครบสามรอบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว รู้สึก แล้วก็ผมก็กัดฟันอีกนิดนึงนะครับ ประมาณอีกสองร้อยเมตร คือให้ถึงที่ผมจอดรถไว้ เพราะมันมีขวดน้ำอยู่ มีน้ำดื่มอยู่ ผมจะหยุดพัก แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีพี่คนหนึ่งวิ่งมาเคียงกับผมนะครับ วิ่งมาเคียงคู่เลย แล้วก็หันมายิ้ม นึกในใจนะครับ เฮ้ย เขาวิ่ง แล้วเขาก็ยิ้ม แล้วเขาก็หันมาพูดกับเรา เราไม่สามารถหยุดได้ครับ เราไม่สามารถที่จะหยุดได้ ผมก็กัดฟันนะครับ กัดฟันตัวเอง วิ่งไปต่อจนผ่านน้ำที่ผมตั้งไว้จะดื่ม จนไม่ได้ดื่ม เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ผมวิ่งกับพี่เขานะครับ เพิ่มอีกสามรอบ ซึ่งแน่นอนครับ เพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวกับที่ผมเคยวิ่งมา กับที่ผมเคยบอกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ไม่อยากไปต่อแล้ว คือเหนื่อย อยากที่จะหยุด คือยังไงก็ไปไม่ได้อะ ยังไงก็วิ่งต่อไม่ได้ แต่เมื่อเรามีแรงกระตุ้น เมื่อเรามีอะไรบางอย่างมากระตุ้นเรานะครับ แรงเรามาอย่างอัตโนมัติเลยครับ เรามีแรงเหลือเฟือครับ อยู่ที่ว่าเราจุดหมายของเราเป้าหมายของเราชัดเจนหรือเปล่า ซึ่งเปรียบเสมือนการทำงานของเรานะครับ ถ้าเราทำงานเป็นทีม เราไปด้วยกัน เราก็จะมีกำลังใจ แต่ถ้าเรานะครับทำงานอะไรก็ตาม ไม่สุงสิงกับใครเลย ไม่ถามใครเลย ไม่ปรึกษาใครเลย เราจะรู้สึกเหนื่อย เราจะรู้สึกท้อทำงานอะไรก็ตามนะครับ มีคนที่เขาทำมาก่อน มีคนที่เขาประสบความสำเร็จ ก่อนเรามาก่อน ขอให้เราจงฟังเขา ขอให้เราจงถามเขาครับ แล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากกันในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป คิดให้ถูกทิศ แล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันครับ